สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำของเล่นประเภท Candy Toy กันนะครับนะก็จะเป็นตระกูล shodo X shodo O แล้วก็ so-do นะครับก็มันจะแตกต่างยังไงนะครับ วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกันนะครับนะทั้งข้อดีข้อเสียของมันนะครับนะ ก็เริ่มแรกนะครับมาที่ตระกูลของ shodo X นะครับ shodo X ก็จะอยู่ด้านนี้นะครับนะเป็นตัวอย่างบางตัวนะครับที่หยิบมาให้ดูนะครับ ข้อดีของ shodo X นะครับแล้วก็ shodo O เนี่ยนะครับ ก็คือตัวหลักนะครับจะมีมอเตอร์ไซค์นะครับเป็นไซส์ A และไซส์ B นะครับก็คือ3กล่องเนี่ยนะก็จะครบเซตแบบนี้นะครับเหมือนตัว V3 เนาะ V3 บวกมอเตอร์ไซค์นะครับประกอบร่าง3กล่องก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ข้อดีข้อต่อไปข้อที่2นะครับก็คือส่วนมากแล้วเนี่ยตัวหลักนะครับอย่างเช่น เบสที่อยู่ด้านหลังตัวนี้นะครับแล้วก็วิสาดเนี่ยนะถ้าเป็นบล็อก10นะครับมันก็จะออกซ้ำมาเป็น2ตัวนะครับส่วนมากที่เป็นตัวหลักจะออกซ้ำ2ตัวนะ ข้อที่3นะครับ ตัวหลักเนี่ยสามารถหาซื้อได้ ในกล่องเดียวนะครับแบบนี้นะครับกล่องเดียวแบบนี้เนาะ ก็คือกล่องเดียวเนี่ยสามารถประกอบร่างเป็น V3 ได้เลยนะครับ ข้อที่4นะครับก็คือประกอบร่างได้รวดเร็วนะครับเพราะว่า พอแกะกล่องออกมาแล้วเนี่ย นะก็จะมี ที่เป็นตัวหุ่นนะครับแล้วก็เอาหัวมาใส่นะเอาหัวมาใส่เอาแขนมาใส่นะครับแล้วก็มีมือเปลี่ยนแขนเปลี่ยนนะครับบางตัวนะบางตัวก็จะมี accessory แถมมาให้นะครับเช่นเนี่ยนะครับซองเก็บดาบ ซองเก็บปืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางตัวก็ไม่มีนะครับเพราะว่าแยกไปอยู่ในกล่อง part เสริมนะอย่างวิสาดเนี่ยนะครับก็แยกเป็นกล่อง part เสริมเหมือนกัน ทีนี้ข้อเสียของ shodo X นะครับ คือข้อต่อเนี่ย ถ้าเราบิดสุดนะครับจะทำให้ แตกร้าวได้ง่ายนะครับเดี๋ยวดูตัวอย่างกันนะครับเดี๋ยวผมหยิบจากชั้นมาให้ดูนะ อาจจะเป็น3ตัวนี้นะครับที่ผมเล่นจน มีทั้งรอยแตกหักแล้วก็รอยร้าวนะครับเดี๋ยวมาดูที่ตัวแรกเป็นเดนโอเนาะ โอเคครับ ก็ตัวนี้นะครับ ผมได้ทำการเล่นมันนะครับ แล้วก็บิดข้อแขนของเดนโอเนี่ยนะครับ จนสุดเนาะ และทำให้ตัวพลาสติก มันแตกร้าวนะครับ แต่ได้ทำการซ่อมไปแล้วแหละนะ ก็เล่นก็ระวังกันด้วยนะครับ นี่ก็เป็น อย่างตัว โฟเซ่ของผมนะครับ ก็ ข้อแขนเหมือนกันนะครับ ยืดจนสุดเนาะ ไอ้ท่าที่มันเป็นท่ากลางนะครับ ก็ยืดจนสุดจนมันร้าว ตอนนี้ก็ซ่อมไปแล้วนะ ก็เล่นก็ระวังกันด้วยนะครับ และก็ข้อเสียข้อที่2เนี่ย ก็น่าจะเป็นเรื่องของสีเลอะแล้วก็สีหลุดไม่เต็มบ้างนะครับ สังเกตจากไคสะเนาะ ซูมเข้าไปที่หน้าไคสะนะครับ มือหนึ่งแกะกล่องออกมานะครับ สีตรงหัวนะครับ ไม่เต็มเนาะ แล้วก็สีหลุดตรงที่ เกราะไหล่นะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็ ข้อเสียข้อที่3นะครับ แน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าเราทำมันตกหล่นนะครับ หรือว่าเดินชนชั้นนะครับ อย่างผมเนี่ยนะฮะ ก็ทำตัวนี้นะครับ หักเหมือนกันนะ ตัวนี้นะครับ ข้อเท้าข้างล่างนะครับ ทำไคสะตก ตอนนี้ก็ซ่อมไปแล้วนะ ก็ยืนได้อยู่นะครับ ขาเท้ายังขยับได้อยู่นะ ก็เล่นก็ระวังกันด้วยนะครับ ข้อที่4 ข้อสุดท้าย ข้อเสียของมันก็น่าจะเป็นเรื่องของ ข้อต่อหลวมนะครับ อย่างเดนโอของผมเนี่ย เท้าเนี่ยเริ่มหลวมแล้ว เท้าข้างเนี่ยเริ่มหลวมแล้วนะครับ ลองสังเกตดูเนาะว่าขยับนิดเดียวเองนะ แล้วก็ตรงนี้ยังแน่นอยู่นะ ขยับไม่ขยับเลยเห็นไหม ประมาณนี้นะครับ มาที่ข้อดีข้อเสียของ โซโดกันบ้างนะครับ ก็ ข้อดีข้อแรกเนี่ยคือตัว ซีรีส์นี้นะครับ ก็จะมี ฐานสีดำแล้วก็ป้ายชื่อมาให้นะครับ มีเสามาเอาไว้เสียบหลังนะครับ เวลาที่เราเดินไปชนชั้นชนตู้นะครับ มันก็จะไม่ล้มง่ายๆเหมือน shodo X shodo O นะครับ พวกนี้นะ ข้อที่2นะครับ ข้อดีของมันก็คือข้อต่อช่วงจุดขยับอะไรพวกนี้นะครับ ที่เป็นจุดขยับแขนขยับขาอะไรพวกนี้จะดูแข็งแรงกว่า shodo X แล้วก็ shodo O มากๆนะครับ มีความแข็งแรงนะครับ เป็นข้อที่3เนาะ แล้วก็สีสันอย่างคูกะอย่างเงี้ยนะครับ สีสันค่อนข้างจะ สวยสดงดงามเลยนะ สีแดงก็คือเป็นสีแดงเลย สีชมพูก็ชมพูไปเลยเนาะ สังเกตจากสีนะครับ แล้วก็มาที่ข้อเสียของมันดีกว่าเนาะ ข้อเสียของมันเนี่ยก็คืออย่างแรกเนี่ย ถ้าเกิดว่าอย่าง Kamen Rider Revice ตัวนี้เนาะ คุณจะต้องซื้อ2กล่องนะครับ เพื่อประกอบให้มันเป็นตัวเดียวเนาะ ดูที่กล่องนะครับ มา อ๋อ กล่องรุ่นนี้ เนี่ยนะครับ ให้ดูขอบๆเนาะ กล่องรุ่นนี้นะครับ มันจะมีที่เป็น หุ่นนะครับ เป็นกล่องของ บล็อกเลข1นะครับ เป็นบล็อก A เนาะ แล้วก็เลข2เนี่ย เป็นแบบพวกเกาะเข็มขัด แล้วก็มีฐานเนาะ คุณต้องซื้อของกล่องในราคาประมาณ 400 กว่าบาท 350 บางตัวก็ 500 เนาะ แต่ถ้าเป็น shodo X ก็อยู่ที่ประมาณ 250 บ้างนะครับ จนถึง 500 ก็แล้วแต่ตัว ถ้าเกิดว่า เข้ามาใหม่ตัวที่มันหายากๆแรๆเนาะ ตัวเฉพาะตัวหลักๆนะครับ ข้อที่3นะครับ ผมก็ เอ้ย ต้องข้อที่2เลยเนาะ ข้อที่2ก็คือ สติกเกอร์เนี่ยมันชอบถลอกง่ายๆนะครับ มันถลอกง่าย เดี๋ยวดูอย่างตัวนี้นะครับ ตัวรีไวท์ของผมก็ถลอกไปนิดนึงนะ ตัวนี้นะครับ กล้องไม่โฟกัสเนี่ยนะ มันจะมีรอยถลอกนิดนึงเนาะ ดูอย่างของบิวชัดๆดีกว่า ก็คือมันขูด สติกเกอร์มันก็จะหายไปเลยเนาะ แล้วก็มันไม่มีแถมสติกเกอร์สำรองมาให้เปลี่ยนนะครับ ก็เล่นก็ระวังด้วยนะ ประมาณนี้นะครับ กล้องไม่โฟกัสเนาะ โอเค ข้อที่3นะครับ ผมใช้เวลาในการประกอบ แล้วก็การติดสติกเกอร์เนี่ยค่อนข้างนานเนาะ ผิดกับ shodo X นะครับ ที่จะมี body มาแล้วเราก็สวมหัวสวมแขน เสร็จแล้วพร้อม action เลย แต่นี่ต้องมา นั่งประกอบก่อนเนาะ แล้วก็ติดสติกเกอร์ตามจุดต่างๆนะครับ แล้วแต่ความชอบของคนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับข้อดีข้อเสียของ shodo X แล้วก็ so-do นะครับ เดี๋ยวเราให้ดูของนะครับที่บ้านผมสะสมไว้นะครับ ว่ามี ตัวไหนบ้างนะครับ บางตัวก็ปล่อยทิ้งขายไปแล้วนะครับ